ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ที่พระเจ้าประทานให้กับเราในวันนี้ซึ่งเป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 18 เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้กิจการบทที่ 26 ข้อที่ 14 เมื่อข้าพระบาทกับคนทั้งหลายล้มฟุบลงบนพื้นข้าพระบาทได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับข้าพระบาทเป็นภาษาฮิบรูว่าเซาโล เซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมการที่เจ้าถีบประตักก็เจ็บตัวเจ้าเองลูกาบทที่ 20 ข้อที่ 18 ทุกคนที่ล้มทับศิลานั้นจะต้องแตกหักไปและถ้ามันตกทับใครคนนั้นจะแหลกละเอียดไปอิสยาห์บทที่ 11 ข้อที่ 9 จะไม่มีการทำให้เจ็บปวดหรือการทำลายทั่วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเราเพราะว่าแผ่นดินโลกจะเต็มด้วยความรู้ในเรื่องของพระยาเวห์เหมือนน้ำปกคลุมทะเลอยู่นั้นมัทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 14 พระเยซูเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้าทรงขับไล่พวกซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้นทรงคว่ำโต๊ะของคนรับแลกเงินและทรงคว่ำม้านั่งของคนขายนกพิราบพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่ามีพระวจนะเขียนไว้ว่านิเวศของเราเขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐานแต่พวกท่านมาทำให้เป็นถ้ำของพวกโจรคนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหารและพระองค์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 15 ถ้าข้าพเจ้ามาช้าท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรภายในครอบครัวของพระเจ้าซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์เป็นหลักและเป็นรากฐานแห่งความจริง ครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็พระคัมภีร์หลักนะคะในวันนี้ในมัทธิวบทที่16ข้อ18ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหาไม่ได้หัวข้อที่จะแบ่งปันก็คือคริสตจักรของพระเจ้านะคะคริสตจักรของพระเจ้าทุกยุคทุกสมัยตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็ที่จะผ่านไปคริสตจักรของพระเยซูคริสต์จะต้องเข้มแข็งขึ้นอย่างต่อเนื่องก้าวไปในพระสิริของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่2ข้อ2ข้อ3บ่งบอกอนาคตของคริสตจักรว่าคริสตจักรของพระเจ้าจะต้องเจริญแล้วก็ทั้งมั่นคงและต้องเจริญด้วยแม้ว่าจะมีการข่มเหงไม่ว่าจะมีการข่มเหงแล้วก็การโจมตีของศัตรูมากมายสักเท่าใดคริสตจักรก็จะไม่มีทางถูกหยุดไว้หรือไปต่ออย่างต่อเนื่องไม่มีอำนาจใดจะทัดทานหรือว่าหยุดกิจการงานของพระเจ้าได้นี่คือคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า คริสตจักรไม่มีวันหยุดทำการคริสตจักรจะต้องเป็นคริสตจักรที่เคลื่อนไปด้วยพระสิริของพระเจ้าแม้ว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งเลวร้ายคริสตจักรจำเป็นจะต้องก้าวหน้าความชั่วร้ายต่างๆก็ทัดทานไม่ได้มารซาตานก็ทัดทานไม่ได้ปัญหาการข่มเหงคริสตจักรก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้คริสตจักรก็จะไม่มีทางถูกหยุดไว้ได้และจะคงเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าพระเยซูคริสต์มีความหมายที่พระองค์ตรัสในพระคำของพระเจ้าพระองค์ตรัสว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหาไม่ได้สิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสเป็นความจริงเป็นพลังเป็นฤทธิเดชเป็นถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระองค์ตรัสมันจะต้องเกิดเมื่อพระองค์ตรัสไม่มีอำนาจใดจะทัดทานได้ให้เรามีความเชื่อตามพระวจนะคำว่าพลังเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหาไม่ได้คำว่าพลังเป็นภาษาของผู้เผยวจนะสำหรับฤทธิเดชและการครอบครองดังนั้นพลังนรกการครอบครองของนรกจะไม่สามารถมีชัยเหนือคริสตจักรได้ให้เรามีความเชื่อตามพระวจนะไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ตามตั้งแต่คริสตจักรถือกำเนิดเกิดขึ้นนั้นยังคงอยู่ได้แม้นว่าผ่านการข่มเหงมากมาย มีผู้คนที่มีตำแหน่งทั้งมีตำแหน่งทั้งมีอำนาจในประเทศต่างๆมีอิทธิพลในโลกนี้เคยต่อสู้กับคริสตจักรคนเหล่านั้นก็ตายไปแล้วแต่คริสตจักรยังดำเนินการทุกวันที่ประเทศเกาหลีก็ดีผู้คนมากมายต่อต้านคริสตจักรทำลายคริสตจักรแต่คนเหล่านั้นก็ตายไปแล้วแต่คริสตจักรในประเทศเกาหลียังอยู่แล้วก็ทำให้ผู้คนได้รับความรอดในประเทศนั้นๆที่อ้างเกาหลีเพราะว่าอ่านประวัติศาสตร์คริสตจักรที่เกิดขึ้นในเกาหลีเราก็ได้รับพระพรมากมีการต่อต้านมีต่อสู้ก็หลายๆประเทศด้วยเช่นเดียวกันว่าจะเป็นที่ประเทศจีนด้วยยิ่งต่อต้านยิ่งข่มเหงคริสตจักรก็ทวีคูณขึ้นอย่างไม่ธรรมดาบ่งบอกว่าพลังแห่งความตายพลังของนรกไม่สามารถต่อต้านอำนาจของพระเจ้าได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราระมัดระวังอย่าทำตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าอย่าทำชีวิตของเราต่อต้านขัดแย้งต่อพระเจ้าเพราะว่ามันอันตรายพระเจ้าไม่ตายแต่เราตายได้ทุกวันขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะรักคริสตจักรที่เราจะไม่ต่อต้านแผนงานของพระเจ้าถ้าเราเห็นคริสตจักรเราทำดีต่อคริสตจักรเราใส่ใจคริสตจักรเราแสวงหาพระเจ้าในคริสตจักรและเราสนับสนุนคริสตจักรท่านจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของท่าน นะฮะนี่คือพระราชกิจของพระเจ้าที่พระองค์ใส่พระทัยในพระราชกิจของพระองค์ก็คือคริสตจักรคนมากมายขู่จะกำจัดคริสตจักรให้หมดไปบางคนก็อวดอ้างว่าพวกเขาจะไม่ทนกับคริสตจักรนี้ต่อไปนี่คือประวัติศาสตร์นะฮะที่เคยมีที่เคยต่อต้านที่เคยข่มเหงที่เคยต่อสู้กับคริสตจักรนะบางคนก็ขู่ว่าจะทำลายคริสตจักรคนจะจดจำไม่ได้เลยว่าเคยมีคริสตจักรอยู่ในเมืองนี้อยู่ในประเทศนี้แต่คริสตจักรนั้นก็ยังอยู่ในเมืองนั้นได้แล้วก็อยู่ในประเทศนั้นได้แล้วก็อยู่นานกว่าคนเหล่านั้นทุกคนที่ต่อต้านสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นคริสตจักรไม่ใช่หน่วยงานองค์กรของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ตั้งขึ้นแต่เป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นประเทศใดเมืองใดที่ไม่ได้ต่อต้านคริสตจักรเราก็สนับสนุนแล้วก็เปิดประตูให้คริสตจักรของพระเจ้าเมืองนั้นก็จะเจริญคนนั้นก็จะรุ่งเรืองและก็ถ้าเราไม่ใส่ใจสนใจและเราก็ทิ้งคริสตจักรอันตรายขอบคุณพระเจ้าประเทศไทยให้โอกาสประเทศไทยจึงได้รับพระพร ไม่ได้ต่อต้านคริสตจักรแถมยังดูแลคริสตจักรกฎหมายสนับสนุนไม่ให้ทำลายคริสตจักรคริสตจักรของพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งพระพรใครก็แล้วแต่ที่ใส่ใจสนใจพระราชกิจของพระเจ้าเราต้องสนใจคริสตจักรเราต้องใส่ใจงานของพระเจ้าและคริสตจักรเป็นบ้านของพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าคริสตจักรจะมีชัยชนะเสมอคริสตจักรจะทำลายศัตรูทั้งหมดที่มาต่อสู้ด้วยจะบอกให้นั่นคือพระพรเหนือคริสตพระเยซูตรัสกับเซาโลแห่งเมืองทราซัสเมื่อเขาข่มเหงคริสตจักรในกิจการบทที่26ข้อ14เจ้าถีบปตักก็เจ็บตัวเจ้าเองและในลูกาบทที่20ข้อที่18พระองค์ตรัสว่าผู้ใดล้มทับศิลานั้นผู้นั้นจะต้องแตกหักไปแต่ศิลานั้นจะตกทับผู้ใดผู้นั้นจะแหลกละเอียดไปคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่องค์กรของมนุษย์นะแท้ที่จริงแล้วคือสิ่งที่มีชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะถูกทำลายได้ไม่สำคัญว่าการโจมตีของมารและสิ่งเลวร้ายของมนุษย์ที่ไม่มีเหตุเหนือคริสตจักรจะรุนแรงเพียงใดไม่มีสิ่งใดจะสามารถหยุดการเติบโตและผลกระทบต่อคริสตจักรในโลกนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ขอให้เรารักพระเจ้าแล้วก็รักคริสตจักรรักซึ่งกันและกันนะคะคริสตจักรทั้งหลายเราเป็นพี่น้องกันเราต้องเสริมสร้างซึ่งกันและกันเราต้องเห็นดีเห็นแดงเห็นดำกับคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะต้องตอบสนองแผนการของพระเจ้าเราจะต้องตอบสนองพระเจ้านั่นเองรักคริสตจักรไม่ต้องกลัวสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของคริสตจักรถ้าเราทำดีกับคริสตจักรทำดีกับพี่น้องของเราพระเจ้าบอกว่าเราจะได้รับพระพรไม่มีความกลัวไม่มีความเชื่อหรือไม่มีการข่มเหงใดๆจะมีชัยชนะเหนือคริสตจักรไปได้ โดยเฉพาะคริสตจักรที่ร้อนรนคริสตจักรที่มีฤทธิเดชมีพระวิญญาณบังเกิดใหม่คริสตจักรที่หิวกระหายการทรงสถิตคริสตจักรนั้นจะทำให้มีผลกระทบต่ออำนาจแห่งความมืดและต่อผีมารซาตานจะทำให้ผู้เชื่อเจริญขึ้นจะทำให้เมืองเจริญขึ้นจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นเจริญด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ใจสนใจพระราชกิจของพระเจ้าเราสนใจตัวเราเองเราสนใจบ้านเมืองด้วยเราสนใจประเทศชาติด้วยเพราะว่าถ้าคนได้พบพระเจ้าเขาจะมีชีวิตใหม่เขาจะกลับใจใหม่เขาจะทิ้งบาปเขาจะทิ้งเล่ห์เหลี่ยมเขาจะทิ้งวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายเพราะฉะนั้นคริสตจักรของพระเจ้าสนับสนุนให้คนมีคุณภาพให้คนมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้มีชีวิตมีศักยภาพสูงส่งไม่ใช่ให้เราต่ำลงไม่ใช่ให้เราเคลื่อนต่ำแต่เราเคลื่อนโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือไม่สกปรกไม่ต่ำแต่ของสูงมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนไงคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีต่อพระเจ้าก็ทำดีต่อคริสตจักรทำดีต่อซึ่งกันและกันและทำดีต่อผู้คนมากมายได้เพราะว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงเคลื่อนไหวอยู่ในเราถ้าคริสเตียนรู้ว่าดีแต่เราไม่ทำเหมือนท่านนักทูตแบ่งปันนั่นแหละก็เป็นบาปวันนี้ถ้าเรารู้ว่าการอธิษฐานการเชื่อฟังการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าการที่เราจะตอบสนองแผนการของพระเจ้าแต่เรานิ่งเฉยเมินเฉยเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่การรู้ว่าดีแล้วไม่ทำก็เป็นความบาปชนิดหนึ่งการเพิกเฉยก็เป็นความบาปชนิดหนึ่งไม่ใส่ใจไม่สนใจพระราชกิจของพระเจ้าไม่สนใจว่าคริสตจักรจะไปทิศทางไหนไม่สนใจน้ำพระทัยพระเจ้านั่นเองวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเราให้เราทราบว่าคริสตจักรของพระเจ้าไม่มีอำนาจใดที่จะทัดทานได้เลยและพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านอิสยาห์บทที่2ข้อ2ข้อ3บอกกับเราชัดเจนว่าคริสตจักรของพระเจ้าเท่านั้นจะมั่นคงแล้วก็สูงเด่นทุกสิ่งจะต้องถูกทำลายแต่คริสตจักรพระเจ้าสัญญาว่าจะมารับไม่ได้มารับบริษัทไหนมารับผู้เชื่อไม่ได้มารับหน่วยงานองค์กรใดๆแต่พระองค์บอกว่าพระองค์จะรับเจ้าสาวก็คือคริสตจักรเพราะฉะนั้นคริสตจักรทั้งหลายผู้เชื่อทั้งหลายจงรักษาความเชื่อไว้จงมั่นคงไว้จงมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ารักพระเจ้าร้อนรนกระตือรือร้นรักษาชีวิตเพื่อเราจะไปดีมาดีเพื่อมารซาตานจะไม่สามารถทำลายเราได้ถ้าเรามีการเจิมที่มาจากพระเจ้าจะทำให้เราชนะเราไม่สามารถที่จะเอาการเจิมของผีมาดำเนินชีวิตและเราก็จะชนะได้นั่นคือพลังนรกนะฮะมารซาตานต้องการที่จะทำร้ายเราแต่วันนี้พระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่รักเราและเราเป็นคริสตจักรของพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องท่านพระเจ้าจะไม่มีวันทำลายท่านพระองค์จะประทานชัยชนะให้กับเราขอให้เราที่จะรักคริสตจักรแล้วก็รักพระเจ้า รักพระเจ้าก็คือรักคริสตจักรรักคริสตจักรก็คือบ่งบอกว่าเรากำลังประกาศตัวเราว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้านะคะการที่เราปรากฏตัวที่คริสตจักรบ่งบอกว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าให้เราที่จะสำแดงตัวตนยืนหยัดยืนยันให้คนมากมายได้เห็นว่าเราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้ามารซาตานนะคะก็จะเรียกว่ารับทราบและเราก็ต้องเตรียมตัวดีๆรักษาชีวิตของเราและไม่ต้องกลัวแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งท่านพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะสถิตอยู่กับท่านผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเราก็คือพระเจ้านะไม่ใช่ธรรมดาพระคำของพระเจ้ารับประกันว่าพระองค์จะทำให้ท่านมีชัยชนะเสมอสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านี่คือคำว่าคริสตจักรของพระเจ้ากำลังเคลื่อนไปตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้านั่นเองเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักโลกใบนี้รักมนุษย์ทุกคนพระเยซูเสด็จเข้ามาเพื่อที่จะตายไถ่บาปมนุษย์เพื่อที่จะมาตั้งอาณาจักรแผ่นดินสวรรค์ก็คือคริสตจักรผู้เชื่อทุกคนต้อนรับพระเยซูคริสต์ต้องเข้าคริสตจักรต้องรับการเสริมสร้างรับการเตรียมชีวิตเพื่อที่จะเป็นขุนพลของพระเจ้าเพื่อที่จะต่อต้านวันอันชั่วร้ายเมื่อเราเติบโตพระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นลูกแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราจะต้องโตทุกวันแล้วก็โตอย่างต่อเนื่องด้วยเชื่ออย่างต่อเนื่องแม้ว่าเราจะเผชิญอะไรมันจะมีทั้งสถานการณ์ที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นเหมือนอากาทูตแบ่งปันเมื่อเช้ารถขับไปดีๆมีทั้งผิดแล้วก็ถูกรถที่ถูกก็ถูกก็เจอสิ่งที่เขาเรียกมีผลกระทบมันก็ต้องมีการปะทะกันแต่ว่ามันจะต้องมีฝ่ายถูกและฝ่ายผิดและฝ่ายถูกก็มีผลกระทบบ้างแต่ไม่เป็นไรแต่เราก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและพระเจ้าจะปกป้องเราพระเจ้าจะให้สิทธิ์กับคนที่ดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาพระเจ้าการอธิษฐานการที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้มันมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีปะปนปะปลายปะปนมากมายดกดื่นแต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะประทานกำลังให้กับเราประทานชัยชนะให้กับเราเมื่อเรามีใจให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะมีวิธีให้กับเราที่จะเดินในเส้นทางที่มืดมนเราจะสามารถที่จะเคลื่อนไปต่อได้โดยพระคุณโดยความรักของพระเจ้านี่คือสิทธิอำนาจของคริสตจักรนี่คือพลังที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรพลังแห่งความตายจะมีชัยชนะต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงกระทำกิจของพระองค์แน่นอนและเมื่อเรามอบกายใจชีวิตของเราให้กับพระเจ้าเราก็จะให้ชีวิตกับการงานของพระเจ้าได้อย่างไม่ธรรมดาและพระเจ้าจะปกครองเหนือท่านและพระเจ้าจะให้พลังกับท่านและพระเจ้าจะให้ชัยชนะกับคนที่รักพระองค์และพระองค์จะปกป้องเราและพระองค์จะอวยพรเราด้วยพระองค์จะต่อต้านศัตรูให้กับเราในหนังสือโยชูวาบทที่1ข้อที่5ไม่มีอำนาจใดจะต่อต้านกับเราและจะชนะในหนังสืออิสยาห์บทที่54ข้อที่ จ็บนี่คือมรดกของผู้ที่รักพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์ธรรมิกชนของพระเจ้าที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการเชื่อฟังโดยการให้เกียรติแล้วก็ตอบสนองพระเจ้าพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเราแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราถ่อมใจเปิดใจให้กับพระเจ้าช่วยเหลือเราพระเจ้าจะฉุดคุณขึ้นสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้ามารซาตานจะแตะต้องจะทำลายเราไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาในชีวิตของท่านพระองค์ไม่เคลิ้มแล้วก็ไม่หลับแต่พระองค์จะมาปกป้องเราเสมอพระองค์จะส่งทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาประจำตัวในชีวิตของท่านเหนือคริสตจักรเหนือสิ่งที่กำลังเผชิญเราไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าเนี่ยมีทูตของพระเจ้าตามดูแลเราตลอดนะและทูตสวรรค์นั่นแหละจะไปรายงานกับพระเจ้าว่าเราไปไหนทำอะไรยังไงมนุษย์ไม่ทราบแต่ทูตสวรรค์ติดตามท่านแน่นอนคริสตจักรของพระเจ้าจะมีชัยชนะเสมอคริสตจักรของพระเจ้าจะไม่ถูกทำลายและคริสตจักรจะทำลายศัตรูทั้งหมดด้วยที่มาต่อสู้นี่คือพระพรที่มาเหนือคริสตจักรขององค์พระเยซูคริสต์ให้เราทราบว่าซาโลเคยต่อต้านเคยข่มเหงดีแล้วซาโลที่ไม่ตายพระเจ้ายังให้โอกาสมารับใช้พระเจ้าสำแดงผ่านพระวจนะซาโลยังไม่รู้อิโนอิเน่เลยพระเจ้าตรัสซาโลซาโลข่มเหงเราทำไมแล้วก็ซาโลก็ไม่รู้จักพระเยซูนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสมัยที่พระเยซูทำพระราชกิจในโลกนี้เป็นอัครทูตรุ่นที่ไม่ได้อยู่กับพระเยซูแต่พระเยซูมาพบเขาตอนที่เขากำลังข่มเหงคริสตจักรกำลังเดินทางไปเมืองดามัสกัสระหว่างทางนั้นแหละพระเยซูมาปรากฏกับเขาแล้วก็ตรัสกับเขาแสงสว่างก็ส่องเข้าไปในตาของเขาทำให้เขาผลักตกหลังม้าแล้วพระเจ้าพระเยซูก็พูดกับเขาว่าซาโลเจ้าข่มเหงเราทำไมเจ้าไม่รู้หรือกำลังข่มเหงคริสตจักรตอนนั้นไม่ได้ไปเจอพระเยซูเป็นๆด้วยนะคะกำลังไล่ล่าไล่เขาข่มเหงคริสตจักรพระเยซูเป็นเจ้าของคริสตจักรพงรักคริสตจักรใครข่มเหงคริสตจักรเจอพระเยซูแน่ๆใครข่มเหงคริสเตียนใครข่มเหงเราเจอพระเยซูเหมือนซาโลนะคะหลังจากนั้นซาโลก็พบพระเยซูกลายเป็นเปาโลและก็กลายเป็นคนที่รักพระเจ้าแล้วก็เป็นนักประกาศตัวยงเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเป็นมิชชันนารีคู่แรกที่ไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างหนักกว่าการข่มเหงคริสตจักรหนามยอกเอาหนามบ่งนี่คือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าจะทำเหมือนที่พระเจ้าทำกับซาโลแน่นอนข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพงขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรอวยพรคริสตจักรทั่วโลกทั่วประเทศไทยขอพระเจ้าเจิมเหนือคริสเตียนทุกคนลูกของพระเจ้าปกป้องเขา รักษาเขาให้ชีวิตของเขายำเกรงพระเจ้ารักพระเจ้ารักพระเจ้ารักพระเจ้าและมีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าค่ะปกป้องพี่น้องประชากรของพระเจ้าให้เขาที่จะหลงไหลในพระเยซูคริสต์แล้วก็ตอบสนองพระเจ้าอวยพรเขาปกป้องเขาไว้ไม่อนุญาตให้มารซาตานแตะต้องประชากรของพระเจ้าขอพระองค์รักษาพี่น้องที่เจ็บป่วยให้ได้รับการรักษาและขนาบขับไล่วิญญาณเจ็บป่วยออกไปวิญญาณลักฆ่าทำลายวิญญาณความตายการตายก่อนเวลาฉันรื้อถอนและทำลายรื้อถอนและทำลายรื้อถอนและทำลายทุกวิญญาณที่รบกวนประชากรของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการข่มเหงคริสตจักรหรือถอนและทำลายทุกแผนงานของศัตรูให้สิ้นซากไปขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรขอพระองค์อวยพรประชากรของพระเจ้าให้เจริญขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามั่นคงและเข้มแข็งและกล้าหาญและเจริญรุ่งเรืองถวายเกียรติแด่พระเจ้าปกป้องทุกคนมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอรบส่วนกำลัง
เจ้าพรค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะอาเมนอาเมน
จะรับพระพรเต็ม ชาโลมชาโลม เจ้าขอบคุณพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรพี่น้องชิโล ขอพระเจ้าทรงพระเจ้า ขอพระเจ้าปกป้องรักษาอาเมนอาเมน